สวัสดีตอนเช้าๆครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชม โป๊ยเซียนครับผม ตอนเช้าๆครับ แดดอ่อนๆตอนเช้าครับผม นี้ แดดก็เริ่มออกแล้วครับผม วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชม อีก2สายพันธุ์ครับผม อันนี้ผมได้เขี่ย เกสรดอกโป๊ยเซียนไว้ครับผม เพื่อจะได้สีแล้วก็ เป็นสายพันธุ์ใหม่ครับผม สองต้นวันนี้ที่จะพาเพื่อนๆมาชม ก็ เป็นไม้สีแดงครับผม จะเป็น โป๊ยเซียนพันธุ์หลักทรัพย์ครับ ตอนนี้ครับผมสีแดงสดใสเลยครับ แต่แดดแรงครับผม ยกมาด้านนี้ดีกว่า โป๊ยเซียนพันธุ์หลักทรัพย์จัดว่าเป็นโป๊ยเซียน ที่ใบสวยครับผม ใบจะหนาแล้วก็ ออกจะแข็งๆครับผมใบสวยครับผมใบเรียวเรียบแหลมครับ แล้วเวลาให้ดอกก็ ดอกสีสดสีแดงสดครับผม แต่ต้นนี้เพิ่งเริ่มออกดอกครับผม ออกได้3ด้านเองครับผมปกติแล้วจะออกรอบเลยครับ เป็นโป๊ยเซียนที่น่าปลูกอีกหนึ่งสายพันธุ์ครับผมให้ สีที่สวยสดครับผม สีแดงสดเลย การวางโป๊ยเซียนก็มีผลครับผมถ้าวางชิดกันมากเกินครับผม จะทำให้ใบและก้านดอก ว่าเสียรูปทรงครับผม แต่ผมจะพาไปดูอีกต้นหนึ่งครับผม สีก็คือสีแดงเหมือนกันแล้วก็ คล้ายๆหลักทรัพย์ครับ น่าปลูกครับผมดอกใหญ่ครับผมแล้วก็ ให้ดอกที่ดกครับผม อันนี้คือเทอดไทยครับผม สีจะ สดไม่เท่าหลักทรัพย์แต่ว่าดอกใหญ่กว่าครับผม ดอกจะออกรอบเลยครับ วันนี้ตอนเช้าๆครับผมก็เลยถ่ายมาให้เพื่อนๆชมสองสายพันธุ์ที่น่าเลี้ยงครับผม เป็นโป๊ยเซียนสีแดงครับผม ตัวนี้คือ เทอดไทยครับผม สำหรับเพื่อนๆที่อยากเลี้ยง โป๊ยเซียนครับผม และอีกต้นหนึ่งที่น่าเลี้ยงก็คือ หลักทรัพย์ครับสีจะแดงสดครับผม ให้ดอกดกเหมือนกันครับผม แต่สีจะแดงเข้มเลย คลิปหน้าผมจะนำ สายพันธุ์อื่นมาให้เพื่อนๆชมครับผม คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ